ตอนนี้ไข่เรามีกี่ลูกแล้วไม่ได้ยังไม่ได้เช็คเลยเนี่ย
สี่ตอนนี้
มีไข่ลูก
คือมีสี่ลูกที่วางไปแล้ว
ที่ที่ยังไม่ได้วางอ่ะ
อ่า
ยังไม่ยังไม่
เฮ้ยนี่ไงไม้กางเขนกับหัวอยู่ตรงนี้
อ้าวใครอีกอะ
หนูโดนแน่เลย ไม่เห็นกูหรอก ปิดไฟแล้ว
พี่ก็ปิดไฟแล้วเหมือนกัน แต่ก็โดนอยู่ดีนะ
ไม่โดนแล้ว
ไข่ทั้งนั้นเลย
ฮะ
อ๋อนี่ไข่ยังไม่ล้าง ไอหัวแพะไว้ตรงไหนอะเนี่ยหัวแพะหัวกะโหลก
เสียงมันอยู่แถว
อะไรแวบ
เสียงมันอยู่ใกล้พี่อ่ะ
ๆอยู่ใกล้หนูเหมือนกัน น่ะ
<laughs> เชี่ยไม่น่าเลย
เรียบร้อย
นึกว่าจะพ้นโอ้โหโอเค
โอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นขาใคร
มันหาพี่อยู่สินะ
โดนลากเข้าไป